สวยไหมคะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าหน้าเมย์สวยนะ ผมสวยไหมคะทุกคน
สวย
นี่แต่งหน้าเองนะคะเนี่ย เฮ้ย อยู่ในกล้องโอเคนะ แต่ง
พี่เมย์แต่งเก่งพี่เมย์แต่งเก่งแต่งโอเค
ใช้ได้ ถามว่าจะไปไหน ไปทานข้าวค่ะ วันนี้มีไปทานข้าว ของวันเกิด ไม่ใช่วันเกิดตัวเองนะ วันเกิดคนอื่น แบบมาไลฟ์แป๊บนึง โอเคนะ มีคนบอกว่าเจ้านางบัวเงิน
นานมากนะคะ
เจ้านางน้อย
เนาะรอยใหม่
เจ้านางน้อย
สารภาพกับพี่เมย์ไปแล้วว่ารอยใหม่หนูอยู่ม.5 <laughs> หนูอยู่ม.5
ม.5ใช่ไหม
รอยใหม่หนูอยู่ประมาณม.5 ทุกวันนี้ตามมาทำผมพี่เมย์
ใช่ไหมล่ะ
ได้ตามมาทำผมพี่เมย์แล้ว
ตอนนั้นเราเป็นคนอะไร คนจังหวัดอะไร
คนชัยภูมิค่ะคนอีสานแต่ละครดังๆดูแล้วมันเหมือนกันค่ะมันคล้ายๆกันมันเป็นร้าน
อ๋อแต่เราก็ดูเหนือได้ใช่ไหม อื ม
มันน่าจะคล้ายๆกัน ตลกดีเรื่องนั้นน่ารักดีแบบเป็นไรไม่เกลียดอ่ะ
อืม แต่พี่แบบดูตัวเองแล้วพี่แบบรู้สึกแบบว่า
หนู
แบบแปลกๆแต่ก็โอเค
ว่าเขาน่าสงสารอ่ะเขามาก่อนนะ <laughs> ในเรื่อง
อุ้ยจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเมื่อพี่เมย์เมื่อ
จำเนื้อเรื่องได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก่อน มันไม่ได้มีอะไรให้เสพขนาดนั้นนะคะต่างจังหวัด เน็ตก็ต้องไปซื้อ ก็ต้องไปเข้าร้านเน็ตอะไรเงี้ยก็ดูละครอ่านหนังสือซื้อหนังสือด้วยค่ะเล่มละ25 บาทเดี๋ยวนี้พูดกับเด็กเดี๋ยวนี้ว่ามีหนังสือละครเล่มละ25 บาทเขาไม่รู้จักนะ
อืม สมัยก่อนจะมีแบบเรื่องย่อละครตามหนังสือพิมพ์เนาะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้มันไม่มีแล้วเนาะ
ไม่แน่ใจ
มีไหม พี่ไม่ได้รับหนังสือพิมพ์มานานแล้ว <laughs> มีไหมทุกคน
<laughs> เออเมื่อก่อนมันจะมีหนังสือละครเล่มละ25 บาทยังมีเลยครับไหม
หนังสือพิมพ์ตอนนี้ไม่น่ามีเรื่องย่อละครนะพี่ว่า
เออเนี่ย
มีไหมคะ หนังสือพิมพ์แบบย่อเป็นตอนๆเป็นละครย่อแต่ละตอนมีไหมคะ
อ๋อ ใช่เป็นตามบท
ไทยรัฐสมัยก่อนแต่ตอนนี้มีไหมอะ มีค่ะเอามีเธอ
<laughs> เรื่องไหนอะเราเลือกช่องไหนลงอะ
เขายังมีเขายังมีอยู่ เขายังมีอยู่ มีอยู่มีอยู่เขาบอกมีอยู่
ไปพูดกับดารารุ่นใหม่บอกว่าเมื่อก่อนดูแบบถ้าดูละครไม่ทันซื้อหนังสือเล่มละ25 บาท อ่านเป็นหนังสือบทละครนะคะ เรื่องย่อละคร ดารารุ่นใหม่บอกว่าฮะคืออะไรนิยายเหรอไม่ใช่นิยาย หนังสือละคร
ขอบคุณค่ะ มีคนบอก Happy Birthday ขอบคุณนะคะ วันนี้แต่งหน้าเองนะคะไม่ได้จ้างช่างเพราะว่าไปทานข้าวแบบ วันนี้จะไปบ้านน้องเมพิชนาธวันเกิดน้องเมพิช ก็เลย
แต่แต่เป็นช่างแต่ง
แต่งเองแต่ผมไม่ได้ผมทำเองไม่ได้ค่ะ ผมต้องให้น้องมาทำให้ น้องช่างผมคนดัง
อุ้ยตายแล้ว <laughs> พี่เมย์เซลแรงมาก
น้องบอกดูละครพี่ตั้งแต่อยู่มัธยม
อืมประถมค่ะ
เออประถมสุดท้าย
ปิ่นมุกอยู่ประถมค่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาแบบดูละครแล้ววันหนึ่งเขาไม่คิดว่าวันนี้เขาจะได้มาทำผมพี่เมย์อย่างนี้
มันจะได้ประถม
อืม
บอกไปเลยว่าครั้งแรกมือสั่นอยู่อย่างเงี้ย
ครั้งแรกเขาบอกมือสั่นเนี่ยจะพูดซิครั้งแรกเป็นยังไงคะ
ครั้งแรกมือสั่นแบบ
มือสั่นเขาบอกเขาสั่นมากเขาบอกเขากลัวมากกลัวกลัว กลัว กลัวพี่มากเพราะว่าเขาบอก character จะดูดุ
กลัวพี่เมย์แต่จริงๆพี่เมย์ไม่มีอะ
เขาก็เลยกลัว เขาบอกเขาแบบสั่นไปหมดเลยอะ
อ๋อ
เกรงไปหมดเพราะกลัวไม่ชอบแล้วพี่ก็เงียบๆเนาะพี่เป็นคนเงียบๆใช่ไหม
แล้วโทรไปหานัททิวช่างแต่งหน้าว่า
อืม
มึงเอ้ยเธอ เขาชอบไหมวะทำไมอ่ะเขาก็ชอบนะก็ไม่เห็นเขาหึงเขาอืออะไรเลยไม่เห็นเขาพูดอะไร
เขาเงียบๆเขาไม่ค่อยพูดอะไร
เขาเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณค่ะแล้วเขาก็เดินไปเขาชอบไหมอ่ะที่ฉันทำผมถ้าแกไม่หึงไม่อือก็แปลว่าแกชอบแหละ
ไปทานข้าวค่ะไปทานข้าวบ้านน้องเมย์พิชชนาท ไปทานข้าวแต่งทำผมว่ะ
มันต้องสวย
ไม่วันนี้แบบจะบอกว่ามีดาราไปทานเยอะเราก็ด้วยความที่ให้เกียรติเดี๋ยวเผื่อเขาถ่ายรูปไงทุกคน เดี๋ยวเขาถ่ายรูปมาเราก็ หน้าแต่งเองแต่ผมมาต้องนิดนึง กล้องเดี๋ยวเผื่อเขาแบบ ถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่เมย์ถ่ายรูปกันอย่างนี้นึกออกไหม ต้องนิดนึงรอดไปก่อน ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะทำให้คนติดตาม เมย์ปทิดาผิดหวัง
แต่งหน้าเองแต่คัด dolly eye นะ
แต่นะเออดอลลี่อาย
<laughs> แต่งหน้าเองแต่มี dolly eye นะ
ตรงนี้จริงๆต้องเฉดหน่อยไหมหรือไม่ต้องเอาความจริง
ไม่ต้องค่ะไม่ได้แบบ
ไม่ได้ใหญ่ใช่
ใช่ไม่ได้ใหญ่ เขาแต่งหน้าเองแบบมี skill นี่แหละค่ะพี่เมย์ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
แต่จริงอ่ะ เราไม่ได้แบบ สร้างตาให้มันขนาดนั้นเนาะมันก็เลยอาจจะไม่ได้แบบ
วิงเหรอไม่วิงยาวเหรอ
เขาเรียกว่าไม่ได้ยาวตรงนี้ก็เลยเหลือเนื้อที่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เราปัดแก้มอีกสักนิดไหม อีกละ สวยแล้วค่ะ เห็นไหม ตัดอ่อนๆตัดนิดนึงตัดพอแบบ
สีเขาวัยรุ่นมากครับ
สีวัยรุ่นไหม
สีวัยรุ่นมากสีบัตรแก้วมาใช้ของเกาหลีเขา
เธอ
สี
สีวัยรุ่น
สีบัตรแก้วคือวัยรุ่นมากเขาใช้เครื่องสำอางแบบสีวัยรุ่นเวอร์เขาอัปเดตนะจ๊ะ
เธอฉันเป็นเด็กสาวอยู่นะ
เออเก๋ดีเก๋
ได้ไหม
ได้ อืม มา เป็นเปียกแบบไม่จริงเป็นเปียกแบบเส้นดีด
อือหือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะไหนบอกคนที่
เป็น wet look ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นสไตล์อะไรคะ
ใช่เป็น wet look แต่ว่าเราไม่ทำ
เป็น wet look
wet จริงแบบแค่เอากรอบนอกให้มันดูเปียกเฉยๆเพราะว่าถ้าเปียกจริงๆมันจะไหล
อือหือ อืมอืม
<laughs> แค่แบบ
แล้วคืนนี้พี่ต้องกลับมาสระผมใช่ไหมเนี่ย
ใช้แค่เส้น นิดนึง <laughs> แล้วผมหนาด้วย
จริง ว่าจะแบบ
พี่เมษาเองไหม
เองดีจะมีเวลาอะไรเราก็ต้องกลับมาก็ต้องสระเอง
อุ้ยตายแล้ว
เช้าส่งลูกด้วยอะไปโรงเรียนนี้
คิดไม่ออก เป็นไว้วันหนึ่งอะมีงานต่ออีกไหมล่ะแม่พรุ่งนี้ ถ้ามีงานต่อก็แม่เก็บผม
พรุ่งนี้พอส่งพรุ่ง นี้ส่งลูกแล้วเหมือนกับแบบว่าแม่ๆที่โรงเรียนขอทานข้าวด้วย
โอเคงั้นเก็บผมต่อเลย อีกวันหนึ่งแม่
ได้ไหมได้อยู่ไหม
ได้ได้
แล้วแม่ที่โรงเรียนขอทานข้าวเหมือนตอนกลางวันอยากจะทานแบบ
ได้
ทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่าอาจจะเห็นว่าวันเกิดอะไรด้วย
แม่นอนอย่างนี้นะ เอามือทับแล้วก็
ฮะนอนนี้เหรอ
แม่นอนแม่เอามือ
ตายแล้วฉัน
จะหาพาแกล้งพาพี่เมย์เล่นไปทั่วแล้วเนี่ยจริงๆพี่เมย์เป็นคนสวยแกมนะคะไม่ตลกไม่ตลก ไม่ จริงๆพี่เมย์เป็นคนสวยแกมสวยแพงไม่ตลกนะคะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
สวยไหมโอเคยัง
สวย
ไปทานข้าวธรรมดาค่ะเนี่ยใส่กางเกงธรรมดาเสื้อแบบเท่ๆเชิ้ต
แล้วสร้อยอะคะ
สร้อยก็ธรรมดา
เข้าใกล้หน่อยหนึ่งสิ
สร้อย
เป็นเพชร
สร้อยธรรมดา
เป็นเลดนะแต่เป็นเลดเพชร
เนี่ย เป็นเลดมาธรรมดา
น่ารักน่ารักเก๋
ต้มหูไม่ต้องเนาะ
ๆหน่อยนึงไหมอะเล็กๆไม่งั้นมันไม่
จริงเหรอ
พี่เมย์มันไม่มีไปเลย
มันล้วนไปเนาะ
ใช่ค่ะนิดนึงมีไหมเพชรเม็ดเล็กๆใช่
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาแบบติดนิดนึง
กึบหนึ่ง
อันนึงนิดเดียว เสร็จ
เสร็จแล้ว
เย้ หุยเธอเร็วมากอ่ะ
ก็วันนี้มาสายก็กลัวจะไปไม่ทันงานไง
ไม่จริงได้อยู่เสร็จแล้วจริงใช่ไหม
ก็เลย ใช่ค่ะเสร็จแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วมันจะต้องมีปัญหาอะไรผมก็ตรงดีหนาก็หนา
ผมหนามาก เสร็จแล้วได้อยู่ได้อยู่พี่กะออกแบบ5:30อยู่แล้ว อีกเนี่ยอีกนิดนึง โอเคไหม
ขัดมันขัด เออกับมีอันนึงที่หนูรู้สึกว่า พี่เมย์ว่ายังไงคืออันเนี้ยก็เก๋มันก็ดูมีอะไรอันหนูออกให้เนี่ยมีเส้นข้างอะค่ะแต่ว่าถ้าเท่ก็คือฟึบไปเลยไหม
พี่ว่าโอเค อย่าเลยพี่ว่าเนี้ยดีมันช่วยพลางตรงนี้ที่เหมือนกับเนื้อที่มันอาจจะมี
โอเค
เพราะวันนี้พี่แต่งเองพี่ก็ไม่มั่นใจว่าพี่ไม่ได้เฉด
มันโอเค
พี่ไม่ได้เฉดหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยเลยพี่แต่งแบบแต่งเองไง
พี่เมย์มันโอเคค่ะมันโอเค เป็นคนแต่งหน้าเองที่แต่งได้ขนาดนี้ก็คือ โอ้ยแต่ซีไม่มี dolly eye นะทำเป็นเล่นไปเขาไม่ได้
ไม่ทำ dolly eye
<laughs> เขาไม่ได้แต่งเองแบบไม่มี skill นะจ๊ะ <laughs> เขาแต่งเองแบบมี dolly eye นะ แต่ก็แต่งได้
ฉันแต่งหน้าเองคิ้วฉันตรงไหมเนี่ยฉันก็ได้อยู่นะ คือถ้าแต่งเองทั่วไปอะวันทั่วไปอะเฉยๆไม่คิดเลยหรอกแต่วันนี้เหมือนแบบพอเราไปเจอคนเยอะเนาะเราก็ feel ว่าแบบเอ้ยมันได้ไหม
นิดนึงใช่ไหม
มาเท่ๆได้ไหม ลุค
ขอดู
พี่ชอบเท่ๆได้นะ
ได้ค่ะวันนี้เท่
บ่อยๆนิดๆ โอเค ทุกคน
อันนี้แหละคุณแม่
นะ
มาส่งความสวย
มาให้ทุกคนเห็นนิดนึง เก็บก็ดีนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบจังหวะที่เราแบบมันจะได้ไม่นี่
ใช่ ใช่หนูกำลังคิดว่าเผื่อแบบ นู่นนั่นนี่จะได้ไม่รำคาญ
ช่วงเมาส์ช่วงคุย ช่วงเมาส์มอยหอยสัง
ยังไงคะดูแลตัวเองดีอยู่แล้วดารา
ดี
ไม่ค่อยมีปัญหา มองมอยหอยสังไว้ไม่ได้ยินคำนี้นานมาก
โอ้ยหอยสัง
<laughs> อุ้ยตายแล้วไม่ได้ยินคำนี้นานมาก
เขาบอกขายอะไรคะวันนี้ไม่ได้ขายทุกคนขอโทษที
ไม่ได้ขาย
วันนี้ไม่ได้ขายเดี๋ยววันหน้ามาขายให้มีชุดใหม่มาด้วยจะบอกดูสิไม่ได้อวดชุดใหม่เลยวันนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าขายให้ดูไม่ใช่ขายให้ดูขายนะมีชุดใหม่เข้ามาด้วยสีขาวสวยมากทุกคน
อ๋อคิดว่าพี่เมย์แต่งหน้าทำผมไปขึ้นไลฟ์เหรอคะ
ไม่คิดว่าแบบไม่น้องๆคือคนที่เนี่ยไม่ใช่น้องผู้ผิดคนที่ตามอะค่ะ
อ๋อ ค่ะใช่
เขาพี่จะมีทำเสื้อผ้านะคะ
ใช่ใช่ใช่ไหม
แล้วเขาก็จะชอบแล้วเขาก็จะแบบวันนี้มีอะไรคะ
มีอะไรมาขาย
วันนี้มีเสื้อผ้าอะไรวันนี้มีอะไรทุกคนเขาก็อยากแบบชอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบ วันนี้ไม่ได้มี วันนี้แต่งหน้าวันนี้แต่งหน้าเองอะ เขาเรียกว่าไลฟ์ให้ดูแต่งหน้าเองกับ มีช่างผมมาทำให้
เดี๋ยววันหลังเราจะไลฟ์แต่งหน้าด้วย
แล้วก็จะออกไปทานข้าวข้างนอกค่ะ รีบไปรีบกลับ วิ่งลอกเป็นวันลี รีบไปทานข้าวแล้วก็ต้องรีบกลับ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะพี่เมย์เป็นคนตลกค่ะ
ไปเช็คชื่อกับเพื่อนๆ โอเคทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปละอันนี้ให้ดูอ่ะให้ดูนะคะอ่ะให้ดูหน้าอุ้ยนี่เห็นไหม
ให้ดูด้วยนะ
ให้ดูหน้านะคะการแต่งเองวันนี้มาแบบ แต่งเองชมพู
ย้ำว่าแต่งเอง
นี่แต่งเองนะเธอถ้าเกิดฉันใส่คอนแทคเลนส์อ่ะอาจจะดูเป็นเกาหลีเลยนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ใส่ นี่ชมพู
ขนตาบนล่างครบนะขนตาบนล่างครบ
ขนตาให้ดู ติดอาจจะแบบผิดบ้างไม่เป็นไร แล้วแต่งเองไม่มีใครว่า
เปิดไฟหัวตาด้วยหน่อยนึง
เสียดายนะปากไม่มีชมพูแบบนี้
แต่โอเคนะคะ
ได้อยู่เนาะ
ไม่มันก็ไม่ต้องออนไปชมพูทั้งหมดก็ได้พี่เมย์
ไม่ต้องชมพูทั้งหมดผม น้องปิดสีให้พี่
ปิดเอาไหมอ่ะแต่ว่าไม่ได้ปิดนี่มันก็
โอเค
เก็บนิดนึงใช่
ได้ อ่ะโอเคอ่ะสวยใจอยู่อ่ะผมก็ให้น้องมาทำผ้มให้
ได ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
โอเค
ตัวแม่ตัวมัมตัวแม่ตัวมัม
อ่ะ
ส่องความสวยส่องความสวย ชอบการปัดจมูกแดงด้วยนิดนึง
จริงฉันปัดจมูกแดงมากเธอฉันไฮไลท์
อัปเดตมาพี่เมย์อัปเดตเกินบ้าง
เห็นไหมเธอว่าไม่ได้นะช่างหน้า แต่ละคน ฟาดเองเลยค่ะ
มีเทคนิคโอ้ยรู้จักเทคนิคปัดจมูกแดงด้วย
จมูกแดง
ปลายจมูกแดง เอ๊ะ
ไปจมูกหายเฉดจมูกนะเฉดจมูกมีดั้งสวยมาละ
ลายนะเนี่ยลูกค้าคนนี้ลายนะเนี่ย้
แต่ตรงนี แต้มไม่ได้อ่ะแอบเป็นรอยเหมือนสิวอ่ะสีดำจ้ะ ปิด ยังไงอะช่างมาเถอะ เราก็ต้องมีอะไร
ปกป้องบ้างแม่
บกพร่องของเราเนี่ยดำใช่ เขาบอกว่าอะไรนะน่ารักมากค่ะทำที่ไหนคะพี่เมย์ทำอะไรคะทำจมูกเหรอ
ทำ
โอ้ยหนู จมูกนี้พี่มาตั้งแต่กำเนิด ไม่งั้นมาอยู่เขาจะ จมูกโด่งได้ไงคะได้คุณพ่อคุณแม่
ของจริงค่ะพี่เมย์ไม่ได้ทำค่ะ confirm
ไม่ได้ทำแค่ไลท์ให้มัน ไลท์ปิดเขาเรียกว่านาปีกจมูกของเราที่เราปกติให้มันนี่ ไม่ได้ทำค่ะจมูกนี่ของจริงนะคะ
confirm จ้า
ทำมาก็ไม่ได้แบบนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้เป๊ะค่ะ เดี๋ยวนี้จมูกเขาต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอทำต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่มี baby มี baby ไอ้นี่
เรายังเป็นแบนๆมีแค่ตรงดั้งแต่ตรงนี้แบน ไอ้เขาเรียกไม่เรียกว่าแบนเขาเรียกว่าอะไรนะกระดูกอ่อนแบบปกติอ่ะ
มันไม่เชิด
มันไม่เชิดใช่ไหมสมัยนี้มันต้องเชิดใช่ไหม
มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นจุด
อ๋อตอนนี้ต้องเชิดอย่างนี้อันนี้จริงค่ะของจริงจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนดูตัวอย่างไว้นะคะของจริงจะเป็นแค่นี้จะมีกระดูกแค่ตรงนี้แต่ตรงอื่นก็จะอ่อน ปกติ ดูเอาไว้นะคะ
ดูได้เลยนะคุณแม่
ดูของจริงเอาไว้1 จุดเท่าไหร่คนดูมองไม่เห็น 1.9
ไม่มีขยันไลฟ์
ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีโอกาสศัลยกรรมแล้วค่ะแก่แล้วทำได้ทีคือดึงหน้า
<laughs> รอบเดียวไปเลย
รอบเดียวจบ
<laughs> พี่จะไม่ทำ
ศัลยกรรมไม่ต้องทำค่ะแก่แล้ว
พี่จะไม่ทำอะไรระหว่างทางใช่ไหมระหว่างทาง
ศัลยกรรมไม่ต้องทำแล้วค่ะแก่มันช้าเกินไปที่จะทำแล้วค่ะถ้าทำควรจะทำแต่สาวๆตอนนี้ทำได้อย่างเดียวคือดึงหน้าถ้าจะทำดึงหน้าให้สาวแต่ตอนนี้เอาไว้ก่อน โอเคทุกคนไปแล้ว
สองความสดใส
นะคะ ไปละบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายน้องเขาหน่อยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวไลฟ์ใหม่